เรารู้สึกว่าพี่แอฟเขาเป็นสายนางเอกสายนางฟ้าอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือมาเรื่องนี้เราอยากให้เขาเป็นคนทั้งเชิงการแสดงทั้งการตีความอะไรเงี้ยให้มันมีความเป็นคนมากที่สุดเพราะฉะนั้นมันมีดีมีชั่วมีผิดมีถูก ในตัวคนคนเดียวกันได้อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งนี้มันเลยทำให้เกิดความแตกต่างมันเลยได้เห็นในสิ่งที่เขาไม่เคยเป็น ก็จริงๆก็เป็นสิ่งที่คุยกันนะก็คือว่า คือเรารู้สึกว่าพี่แอฟเขาเป็นนางเอก เป็นสายนางเอกสายนางฟ้าอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือมาเรื่องนี้เราอยากให้เขาเป็นคน ก็เลยพยายามคุยกันแล้วก็พยายามให้ไม่ทั้งในเชิงทั้งเชิงการแสดงทั้งการตีความอะไรเงี้ยให้มันมีความเป็นคนมากที่สุดเป็นมนุษย์มากที่สุดเพราะฉะนั้นมันมีดีมีชั่ว มีผิดมีถูก ในตัวคนคนเดียวกันได้อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เป็นแบบ นางเอกหวานดีงามไปซะหมดตลอดเวลาอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งนี้มันเลยทำให้เกิดความแตกต่าง มันเลยได้เห็นในสิ่งที่เขาไม่เคยเป็นครับ จะบางคนอาจจะอยากใช้คำว่าสีเทาแต่ส่วนตัวเองเนี่ยจะใช้คำว่ากลม คือตัวละครมันก็กลมอ่ะมันมีด้านที่เราเห็นและด้านที่เราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเป็นแบบนี้หมดเพราะฉะนั้นก็คือว่า พอเราสามารถสื่อสารสิ่งนี้ออกมาได้อ่ะมันเลยสร้างความแตกต่างให้กับ character ที่พี่แอฟไม่เคยเป็นก็ลองมารอติดตามดูครับว่าผลแห่งการกระทำของทุกตัวละครมันจะเป็น ไปถึงไหนอะไรยังไงก็ ไม่รู้จะถูกใจหรือไม่ถูกใจของท่านผู้ชมก็ลองดูแต่ว่าเราในแง่ของคนทำเนี่ยเราคิดว่าเราได้สื่อสารสิ่งที่คิดว่ามันควรจะเป็น และมันน่าจะเป็นอย่างดีที่สุดแล้วก็ลองมาติดตามดู แต่ก็อย่าถึงกับเผาบ้านเผาเรือนกัน <laughs> ครับ ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับไม่เป็นไร <laughs> ช่วงนี้พี่ปิดโทรศัพท์ <laughs> เก็บเนื้อเก็บตัวเดี๋ยววันสุดท้ายพี่โพสเสร็จปุ๊บพี่ปิดเลย <laughs> ก็ดีใจคือมัน เมื่องานมันออกมาเราทำงานเราหวังให้มีคนดูอยู่แล้วเมื่อมันมีผลพิสูจน์ทราบกันอย่างชัดเจนได้ว่าเฮ้ย ละครมันไปถึงตรงนั้นได้มันมีทั้งกระแสมีทั้งเรตติ้งมีทั้ง ความชื่นชมอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องดีใจของคนทำงานทุกคนครับ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่ติดตามชีวิตของมนุษย์กับ แม่บัวบงกชแล้วก็ ละครนะครับ ก็ ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่ติดตามตั้งแต่แรกต้นจนมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากติดตามตอนจบด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ